แม่ทักทายหน่อย ทักทายคนใน YouTube อันนี้คือเรากำลังเดินจากบ้านมาร้านอาหารร้านลับ ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานเปิดเมื่อไหร่นะ
ธันวาไม่แน่ใจ
เปิดตอนธันวา
มั้ง
แล้วมันอยู่ใกล้มากแบบใกล้มากแล้วบรรยากาศดีเพราะมีคนไป survey มาแล้ว เราก็เลยจะเดินไปลองกัน เดี๋ยวเจอกันที่ร้าน เดินมาถึงแล้ว ไม่ถึง5 นาทีเนาะคือมันใกล้แบบใกล้มาก ชื่อร้านถั่ววิเศษ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน อันนี้บรรยากาศข้างในอุ้ยร่มรื่นอยู่นะเนี่ย แม่ถ่ายรูปไหม โคตรชุดอยู่บ้านอะคือแบบอยู่ในหมู่บ้าน อุ้ย วิวเริ่มสวยแล้ว โอ้ยแล้วลืมเอาขาตั้งกล้องมาแล้วจะซื้อมาทำไมวะงง อากาศดีมาก โอ้ยหัวรีบอะหัวมันไม่ได้สระผม แม่ไม่เห็นไหมหนูแบบมีทาแก้มมาด้วยนะกับปัดขนตามาเผื่อมาถ่ายรูป เฮ้ยแต่มาแต่ตัวกับโทรศัพท์เลยอะเขารับโอนปะ
ถาม
ไม่งั้นทิ้งแม่ไว้เป็นตัวประกันที่นี่นะ อุ้ยวิวข้างหน้าสวยจัง วิวเวอร์มาก โอ้โห สวยเกิน อันนี้คือมาเช้าไปเขาเปิด 11 โมง ตอนนี้ยังไม่ 11 โมง ประมาณ 10:50 เดี๋ยวรอเขาเปิด คนแรก คนไทยคนแรกเวอร์ <laughs> กูพูดไปเรื่อยอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูเมนูกัน
อืม
บรรยากาศดีมาก
แต่เมนูอาหารน้อยกว่า
เออ เมนูน้อย เขาขีดข้าวไปเยอะอะ
แต่ไม่ค่อย
อันนี้จะเป็นเมนู เราลืมเอาขาตั้งกล้องมาทุกคนให้อภัยเรานะ แต่บรรยากาศแบบดีอ่ะ
น้อยบางคนเพิ่งไปอยู่จากชาคริตเสาร์ที่แล้วเขาเพิ่งออกเสาร์ที่แล้ว
อืม
แล้วก็ตามรอยใช่ไหม
อากาศมันดีด้วย
อืม
คือณตอนเนี้ยด้วยบรรยากาศเมืองไทยมันเย็นใช่ปะแล้วก็ในร้านเขาก็ร่มรื่นนะ
กลางคืนสวยกลางคืนน่าจะสวย
เออหนูเคยเห็นในเพจเขากลางคืนดูสวยดี
สวยนะเขาเปิดไฟ
เดี๋ยว
รัง
รอเข้า
นี่คือรังผึ้ง ทำเป็นรังผึ้ง
ไม่มันคือถั่ว เปลือกถั่วทรงถั่ว
เหรอ
เออ หนูไปอ่านมาในเพจเขา
ไม่ไอ้ที่ห้อยห้อยเนี่ยไอ้ที่ห้อยเนี่ยถั่วเหรอ
ไม่ใช่รังผึ้งมันไม่ใช่รังนกไอ้นั่นหรอที่เราเคยมีอ่ะ
อันนี้เขาต้องสั่งทำนะเนี่ย
ใช่ คือในเพจเขาแบบว่าทำค่อนข้างนานอยู่
เอาอะไรมาทำล่ะ ถึงว่า
เฮ้ยแต่มันแบบบรรยากาศมันดูดี ซื้อโต๊ะแบบนี้ไปเป็นโต๊ะกินข้าวดีว่ะ น่ารักน่ารัก สุขทุกที่เป็นของสัว เสื้อโพธิสาร ค่ายคุณธรรม เมนูแรกอะไรนะตำข้าวโพด เสิร์ฟมาพร้อมกับน้องคนนี้
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
อ๋อตำข้าวโพดไข่เค็มเออดูน่ารักดี ว้าย
มันอยู่ที่จาน เหมือนที่เราไปซื้อที่แบบ ไม่ต้องแพงแต่เลือกแบบเก๋ๆเนาะ ไปร้านอะไรร้านจาน 20หรือเปล่าที่ชนอ่ะ
แตกแล้วไม่เสียดายอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ร้าน20ไหมจาน20ไหม จาน2 บาทป่ะที่จานร้านอะไรอย่าง
ไม่รู้ แต่ว่าแตกแล้วไม่เสียดายอ่ะแต่ว่าเอ้ยมันก็ดูดี
อืม
นัวๆเลยเค็มๆนัวๆจริงๆหรือว่า เราอาจจะไม่ต้องสั่งเขาว่าไม่เผ็ดหรือแบบเพราะว่าอันนี้แทบไม่มีพริกเลยคือถ้าเดิมๆอาจจะไม่เผ็ดอยู่แล้วหรือเปล่า
น่าจะ
คราวหน้าอาจจะลองสั่งแบบปกติ เพราะวันนี้ มันดูไม่มีพริก หนูรู้ว่าแม่ไม่จอย แต่ได้นะ ข้าวโพดมันเย็นๆหนูชอบ แกงส้มชะอมอะไรนะทอด
ชะอมชะอมกุ้งชะอมทอดกุ้ง
มีกุ้งด้วยเหรอ อ่า
ที่ต้องถามเพราะว่าแม่เป็นคนทำแต่ว่าทำไมข้าวไม่มาวะทำไมข้าวถึงไม่มาถึงได้ถาม
อะไรนะ เออ หนูถ้าแม่ไม่ถามหนูก็จะถามกัน <laughs> รอลืมข้าว
อืม
อืม โอ้ยเข้มข้นมากอยากได้ข้าวเลยตอนนี้
อืมอืม
อร่อยไหม อร่อยนะแต่ว่าเข้มข้นอ่ะ
เป็น มันเป็นสูตรเฉพาะของเขา
คือมันทำข้นๆไว้แบบก็ปกติเราจะเป็นน้ำใสๆเนาะแต่อันเนี้ยมันแบบข้นอ่ะ
ถ้าเป็นซื้อกลับบ้านนะแม่เติมน้ำแน่นอนเลยเติมผัก เพราะว่า
คือมันได้อีก
มัน ข้นจัดอืม
ได้อีกไงเฮ้ยแต่เขามาแบบพอชั่นใหญ่นะ แต่แกงส้มใส่มะเขือเทศด้วย
อืม
อยู่ที่สูตรปะ อร่อยอยู่นะแต่อยากได้ข้าวแล้ว เดี๋ยวเขา อันนี้ไงเดี๋ยวมันจะมีคนชอบพูดว่า ถ้าเค็มไปอ่ะเพิ่มข้าวเขากะเอามาให้กินกับข้าวไง อันนี้มันต้องกินกับข้าวจริง มันข้นมากนะ
แล้วเราเหลืออะไรเหลือ
ยำวุ้นเส้นกับข้าว
มีเราสั่งหมดสี่อย่างไหม
สี่เหรอ สั่งอะไรกัน สั่งอะไรกัน
อยู่ที่ไหน
ข้าวเปล่ากับยำวุ้นเส้น กำลังเดินกลับบ้าน เริ่มร้อนแล้ว เออจริงๆมันน่าจะมาตอนเย็นนะอีรันเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเริ่มร้อนแล้ว
อืม ตรงนี้เย็น
ดีว่ายังมีแบบลมเย็นๆบ้าง เออเสียดายจริงๆว่าหนูกินได้น้อยอ่ะ ดีๆก็ปวดท้อง ดีใกล้บ้านไม่ได้ขับรถมา ไม่งั้นแม่ต้องเข็นรถเราถ้าหนูจับพวงมาลัย เข็นรถให้หนูเปล่า
ฝากร้านด้วยก่อน ฝากไว้ที่ร้านก่อน
เออบ้านกูอยู่แค่นี้
ขอฝากไว้ก่อนขับรถไม่ไหวค่ะเดี๋ยวกลับมาเอา
<laughs> นี่คือถึงบ้านแล้วแล้วก็ มานั่งข้างรถที่โรงรถเพราะว่าปวดท้อง ปวดท้อง ราคาแล้วก็รสชาติก็โอเค ก็จะอยู่ที่ประมาณ7 เต็ม 10ไม่มี VAT ไม่มี service charge ก็ดีอยู่บรรยากาศมันดี เอ้ยแต่ปวดท้องมาก บ๊ายบายค่ะทุกคนปิดคลิปแล้ว